มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผย ยิงในโรงพยาบาล ย่านโชคชัย 4 มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ 25 มีนาคม 2567 จากกรณีเกิดเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลชื่อดังย่านโชคชัย 4 กทม มีชายถืออาวุธปืนเข้ามาในโรงพยาบาล ก่อนใช้อาวุธปืนยิงตัวเองบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบและรายงานว่า เหตุเกิดภายในโรงพยาบาลชื่อดังย่านโชคชัย 4 กทม ผู้ก่อเหตุเป็นสามีของแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาล และได้นำอาวุธปืนมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาหาอดีตภรรยา ก่อนใช้อาวุธปืนยิงตัวเองบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบเพิ่มเติมว่า ฝ่ายสามีที่ก่อเหตุเพิ่งที่จะเลิกรากับภรรยาที่เป็นแพทย์ อยู่ในโรงพยาบาลดังกล่าวได้ประมาณ 1 สัปดาห์ ก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายได้เข้ามาที่โรงพยาบาล และตรงไปยังห้องของอดีตภรรยา แต่อดีตภรรยาตรวจคนไข้อยู่ จากนั้นฝ่ายอดีตสามีชักอาวุธปืนยิงตัวเองเข้าบริเวณหน้าอกเสียชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ